ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณสัมสอนนะคะ โทรจากคลินิก
เฮ้ย สวัสดีครับคุณแซมสันนะครับอ๋อขอโทษทีนะครับพอดีน้องไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่อ่าพอดีผมจะโทรมาแจ้งพรุ่งนี้ว่ามีนัดตัดไหมช่วงสิบโมงเช้าครับคุณแซมสันสะดวกใช่ไหมครับ ได้เลยครับแล้วพบกันครับ S A M S O N อ่านว่าอะไร
สัมสอนเอ้ยแซมสันค่ะ
โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยเอาใหม่เอาใหม่ลองโทรหาลูกค้าอีกคนนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแอนแอนใช่ไหมคะ โทรจากคลินิกค่ะ
สวัสดีครับคุณอนันต์นะครับอ๋อขอโทษทีนะครับพอดีน้องอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งครับคุณอนันต์ครับพรุ่งนี้มีนัดทำตาสองชั้นกับคุณหมอตักช่วงสิบเอ็ดโมง confirm นะครับได้เลยครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับคุณอนันต์ A N A N อ่านว่าอะไร
แอนแอนอนันต์ค่ะ
ไปไปโบกรถให้ลูกค้านู่นไป โบกรถให้ลูกค้าเลย
เชิญเลยค่ะ
ให้พูดอะไรก็พูดไม่ถูกโบกรถเลย
โยโออิงอือเออโยโยไปเออไปโยโยเออเฮ